เสื้อก็จะเปียกๆหน่อย มาแต่น้ำเย็นนี่สุดยอดแล้วน้ำเย็นช่วยกัน
สวัสดีครับ เดี๋ยวเช้านี้เราจะมาทำความสะอาดบ้านเหมือนเดิมนะครับ ในการถูพื้นนะครับ แต่วันนี้ผมจะลองมาจับแคลอรี่ดูนะครับ ว่าจะใช้แคลอรี่ไปประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ลองดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ นี่ไงการออกกำลังกายของเราอีกแบบหนึ่งนะครับ มาวัดแคลอรี่กันนะครับ ว่าวันนี้จะ burn ไปประมาณเท่าไหร่จากที่ซัดกล้วยนะครับสามลูกขนมปังประมาณ สี่ห้า ชิ้นนะครับ นี่ไงก็ทำการกวาดและสะสางก่อนนะครับห้าสอเราสามารถนำมาใช้ที่บ้านนะครับ นอกจากที่จะทำที่โรงงานแล้วเราก็สามารถนำหลักการห้าสอมาใช้ที่บ้านนะครับ อันไหนที่ไม่ใช้เราก็สะสางออกไปนะครับ ส่วนมากที่บ้านจะเป็นสะสมกันเยอะนะครับ ก็เคลียร์ๆกันออกไปบ้างนะครับ กวาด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 ทั้งหน้าบ้านในบ้านนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ โอเค กวาดเสร็จแล้วขยับหน่อยตรงซอกตรงมุมนะครับ ขี้จิ้งจกมันก็จะเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวต้องเอาสเปรย์จิ้งจกมาพ่นต่อนะเนี่ย โอเค หลังจากเรากวาดเสร็จแล้วก็มาทำการเตรียมการถูพื้นนะครับ เราเป็นน้ำยาถูพื้นกลิ่นตะไคร้นะครับ เพราะว่ามันมีมดเข้าบ้านนะครับ ผมก็เลยต้องเอาน้ำยาพิเศษหน่อยนะครับ เป็นกลิ่นตะไคร้ไล่มดและไม่และแมลงสาบรวมถึงยุงได้ด้วยนะครับ ก็ป้องกันได้ดีนะครับ มดก็สัปดาห์ต่อสัปดาห์ก็ดีขึ้นนะครับ มดไม่มากวนใจอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนท้ายๆคลิปว่าผมใช้น้ำยาของอะไรมาถูพื้นนะครับ โอเค จัด ให้มันเข้าตรงเข้าที่ เอ้าซุยเล่หุ้ยปัดไปเรื่อยๆนะครับ ถือว่าได้ออกกำลังกายเบาๆเนาะด้วยการเดิน ตอนนี้ผมก็ใช้นาฬิกาจับการเดินดูนะครับ ผมอยากจะรู้ว่ามันจะเบิร์นไปเท่าไหร่นะครับ กับการที่เรามา ทำความสะอาดบ้าน โอเค ก็ จบภารกิจนะครับ ห้าสอบ้านนะครับ วันนี้ก็ ถูบ้านเรียบร้อยนะครับ วันอาทิตย์ห้าสอเหมือนเดิมนะครับ พอได้เหงื่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะใช้แคลอรี่ไปประมาณเท่าไหร่นะครับ นี้จะมาแนะนำน้ำยาถูพื้นอันหนึ่งนะครับ ดีมากๆนะครับ ใครที่เจอปัญหามดขึ้นบ้านนะครับ กวนใจนะครับ เป็นปัญหาหงุดหงิดเนาะ ถ้ามดขึ้นบ้าน แนะนำนี่เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ น้ำยาถูพื้นสูตรตะไคร้หอมนะครับ สูตรเข้มข้นสองเท่า ป้องกันยุงมดแมลงสาบนะครับกำจัดกลิ่นฉี่สัตว์เลี้ยงนะครับ หลังจากถูเสร็จนะครับ หลังจากถูเสร็จแล้วก็ มากวาดเก็บงานนิดนึงนะครับ มันจะมีฝุ่นที่เหลืออยู่นะครับ ก็ถูก็มันจะมีฝุ่นออกมาเนาะ ก็มากวาดเก็บงานกันก่อน จะมีบางอันบางจุดนะครับ ที่ฝุ่นมันจะหลุดออกมานะครับ ก็มากวาดเก็บงานกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูว่า เราใช้เบิร์นไปเท่าไหร่นะครับ อาจจะไม่เยอะนะครับ แคลอรี่นะครับ กับ มื้อเช้าที่เราทานไปเนาะ
เป็นกาแฟเนาะ อยากรู้ว่าเหงื่อออกขนาดนี้ โอ้ฝุ่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ติดพัดลมสักแป๊บนะครับ เมื่อกี้มันถูมันร้อนมากนะครับ ต้องเปิดพัดลมช่วย หายใจ หายคอทีเดียว นี่ครับก็ยังมีฝุ่นอยู่นะครับ กวาด ทิ้งหน้าบ้านเลยเดี๋ยวฝุ่นก็มาเองหน้าบ้าน
โอ้ ได้น้ำเย็นๆนี่จะชื่นใจมากเลยเพื่อน ว้าว สุดยอด ได้ออกเหงื่อประมาณนี้นะครับ น้ำเย็นๆสักแก้วนะครับ แหลมเลยครับ ว้าว มากิตา มากิตา เดี๋ยวดูแบตกันก่อนนะครับ
ฮึบ เต็มแล้ว เฮ้ยไปนั่งพักผ่อนรับลมข้างนอกเลยนะข้างในอากาศร้อนเหลือเกิน ไปพัดลมก่อน
ไปมากิตเตอร์มากิตเตอร์หูยมามุมกาแฟของเราอีกแล้ว โอเคครับ เรียบร้อยเสร็จภารกิจแล้ว นี่ก็มาดูกันนะครับ เหงื่อท่วมขนาดนี้นะครับ จะใช้อะไรนะ แคลอรี่ไปเท่าไหร่นะครับ จะ burn แคลอรี่ไปเท่าไหร่ เราใช้เวลาไป เดินไปทั้งหมด สี่สิบ เมตรนะครับ ก็ใช้เวลาไป สามสิบแปด นาทีนะครับ ในการทำงานบ้านเมื่อกี้นะครับ ผลออกมาแล้วนะครับ เดินไป สี่ร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ ใช้เวลา สามสิบแปด นาที และใช้แคลอรี่ไป สองร้อยหกสิบเก้า แคลอรี่นะครับ วันนี้ job today นะครับ Sunday have a good day a good day นะครับ เรียบร้อยเหงื่อท่วมนะครับ ได้น้ำเย็นสักแก้วก็ คงจะดีสุดๆไปเลยนะครับ โอ้ ไปล้างหน้านะครับ นั่งพักก่อน ก็ดีครับ เมื่อเช้าว่าจะไปปั่นจักรยานก็ไม่ได้ออกไปปั่นเนาะ ได้ ห้าสอบ้านไปเบาๆก็ พอได้เหงื่อนะครับ อากาศมันร้อนนะครับ แป๊บเดียวเหงื่อก็ออกนะครับ เสื้อก็จะเปียกๆหน่อย มา แต่น้ำเย็นนี่สุดยอดแล้ว น้ำเย็นช่วยกัน น้ำเย็นนี่ช่วยได้เยอะ น้ำเย็นดีที่สุดเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปกันนะครับ บ๊ายบาย